ไปต่อกันที่สงขลานครินทร์นะครับ ทางมอ.ก็ได้มีการเปิดเวทีระดมสมองอนาคตมอ.ร่วมที่จะเป็นการขับเคลื่อนนะครับ พัฒนามหาวิทยาลัยอย่างยั่งยืนไปติดตามครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการสมัชชามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อนาคตมอ.ครับเพื่อเป็นการส่งเสริมความเข้าใจร่วมกันระหว่างผู้บริหารมหาวิทยาลัย ส่วนงาน บุคลากร เกี่ยวกับทิศทางแนวคิด นโยบาย แผนการดำเนินงาน และแนวทางการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รวมทั้งส่วนงานและหน่วยงานนี่นะครับ ก็จะได้รับทราบทิศทางแนวคิด นโยบาย แผนการดำเนินงาน และแนวทางการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่จะส่งผลต่อการขับเคลื่อนมอ.ในอนาคต รวมทั้งรับฟังแนวคิดครับและทิศทางการขับเคลื่อน การพัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในอนาคตอย่างยั่งยืน จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ตลอดจนเพื่อให้การพัฒนามหาวิทยาลัยบรรลุวิสัยทัศน์ได้ตามเจตนารมณ์ และเพื่อการจัดทำยุทธศาสตร์ การพัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ครับ กิจกรรมนี้ครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 มีนาคม 2565 โดยมีผู้บริหารและบุคลากร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เข้าร่วม ณ คอนเฟอเรนซ์ฮอลล์นะครับ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี และผ่านระบบออนไลน์ ถ่ายทอดสด ผ่านเพจ @PSUConnects ภายในงานครับก็จะมีการอธิบายกระบวนการสมัชชา โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พงเทพ สุธีรวุฒิ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผน และนโยบายสาธารณะ การปาฐกถานะครับเรื่องบทบาทมหาวิทยาลัยในอนาคต โดยศาสตราจารย์นายแพทย์จรัส สุวรรณเวลา นายกสภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ การแสดงวิสัยทัศน์ ทิศทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และการแบ่งกลุ่มเพื่อเป็นการระดมสมองในประเด็นต่างๆ ก็นำโดยประธานคณะทำงานและทีมงานแต่ละกลุ่มได้แก่ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อเป็นกำลังของชาติ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธเนศ ปานรัตน์ การสร้างและเพิ่มพูนมูลค่าเพิ่มเนี่ยนะครับนวัตกรรมไปสู่การพัฒนาประเทศ โดยรองศาสตราจารย์ดร.ภานุพงศ์พุทธรักษ์และการพลิกโฉมรูปแบบการบริหารจัดการของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรรถชัย เอื้ออนันตสัน และในวันที่2ครับของการประชุมก็จะเป็นการนำ ข้อเสนอในเชิงนโยบาย โดยประธานคณะทำงานแต่ละกลุ่ม โดยจะมีอธิการบดีและทีมบริหารรับข้อเสนอเชิงนโยบายสู่การปฏิบัติ ก็เป็นการระดมสมองนะครับในเวทีนี้ ซึ่งมีนักวิชาการต่างๆที่เข้าร่วมนะครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่บุคลากรนะครับ ในการเรียนการสอนของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เปิดเวทีระดมสมองอนาคตมอ.แล้วก็ร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนามหาวิทยาลัยอย่างยั่งยืนต่อไปครับ